มีงอบหนึ่งใบตอนเข้าสวนกับไฟฉายหนึ่งกระบอกแค่นี้พอแล้วนะคะ ไว้คอยส่องดูตัวหนูนาค่ะ ในวันที่ไปเปิดบ่อเลี้ยงหนู กลายเป็นของติดตัวพี่ดำรง วงศ์ทองไปแล้ว ตอนนี้เรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าของฟาร์มหนูนาได้เต็มตัวแล้ว เพราะทำเป็นอาชีพเลยนะคะ ตั้งแต่เจอโควิด สิบเก้า แบบนี้ ซึ่งเล่าย้อนว่าเป็นเรื่องใหม่ตั้งแต่รับหนูนาคู่แรกมาขยายพันธุ์เองด้วยนะคุณผู้ชม จนตอนนี้มีบ่อเลี้ยงหนูหลายสิบบ่อแล้วนะคะ อยู่ในโรงนากลายเป็นฟาร์มหนูโคกอีเกิ้ง อยู่กลางทุ่งที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่เอง เห็นแบบนี้ก็เกือบลืมมาดนักร้องลูกทุ่งไปแล้วนะคะเนี่ย ซึ่งการเลี้ยงหนูไม่ยากค่ะ เพราะต้นทุนไม่แพง และทำแบบหมุนเวียน เอาพืชผักจากสวนตัวเองนำมาเลี้ยง มีอะไรบ้างคุณผู้ชม มีข้าวโพดมะเขือนะคะ ก็เอามาให้กิน แล้วก็ทำจุดให้น้ำแบบฟาร์มตัวอย่างของเพื่อนที่แนะนำมา ตอนนี้เป็นตัวอย่างให้คนในหมู่บ้านลองทำตามนะคะเพราะว่าตลาดหนูนาย่าง
ที่เอาหัวใจ
หรือว่าจะแพ็คห่อส่งขยายไปมากแล้ว
มาให้พิจารณา
เอาไปปรุงเป็นเมนูแซ่บๆก็ยังดีเนี่ยนะคะ
ตรวจดู
ทำไปร้องเพลงไป
ก็จะรู้ว่า
อารมณ์ดีแบบนี้ค่ะเพราะบอกว่าจะหวังพึ่งไม้นักร้องอย่างเดียวตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลายเสียหาย ที่ห้องหัวใจ ที่นี้ยังคงไม่เอี่ยม เป็นใจแท้ไม่ใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย
คือมันก็ก็ไม่ได้ยากนะครับการเลี้ยงหนูนาเพราะว่ามันก็อยู่ในอยู่ในบ่ออยู่ในบ่ออยู่ในรองอ่ะเขาเรียก
มีแต่ความรัก
เอาพ่อแม่มันไป ลงในในบ่อแล้วก็ เลี้ยงเอาอาหารให้กินพวกผัก เอ่อข้าวโพดบ้างมะเขือที่เราเราไม่ได้เราเก็บ ทิ้งส่งตลาดไม่ได้แล้วก็เอาไปให้มันกินข้าวเปลือก ก็ไม่ได้ยากนะครับ อ๋อก็มีขายตาม ตามเอ่อในหมู่บ้านบ้างแล้วก็บางที ลงเฟซไปก็มีเพื่อนๆที่ เขากินหนูหรือที่รู้จักกันสนิทกันก็สั่งมาครับ ก็มีทำหนูย่างแพ็คเป็นสุญญากาศ หนูสดๆเป็นสุญญากาศก็มีหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็มาซื้อพ่อแม่พันธุ์ตัวเป็นๆเอาตัวเป็นๆไปทำก็ได้มันจะได้ถูกกว่า
ดาราทำสวนนะคะ มีที่สู้จนรอด แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานกันอยู่หลายคน บางคนบอกไม่ใช่งานถนัดเลย ต้องเรียนกันใหม่นะคะ แต่กับพี่ดำรง วงศ์ทองบอกว่าจับจอบจับเสียมมาตั้งแต่เด็กแล้วน้องเอ้ยนะคะ ถึงว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นนักร้องนาน แต่หัวใจเนี่ยก็ยังเป็นสีเขียวค่ะ พอว่างงานแบบนี้เลยได้จังหวะเลย กลับมาทำงานนะที่บ้านสวนแบบนี้ที่เป็นมรดกด้วยนะคะ มีที่นาเดิมอยู่กลายเป็นแปลงผักสวนครัว ก็ปลูกผักเยอะแยะคุณผู้ชม หมุนเวียนขายได้อีก แล้วก็อีกไม่นานจะลงเครื่องสีข้าวทำเป็นโรงสีของชุมชนอย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะ
คิดคิดมาก่อนครับ เพราะว่าอาชีพนักร้องมันก็ไม่ใช่อาชีพที่ อ่าถาวรแน่นอน มันอยู่มันก็มีมีมีความนิพอความนิยมลดลง การอาชีพนักร้องมันก็ลดตามไปด้วย ก็เลยคิด เอ๊ะจะทำอะไรก็มาทำเกษตรนี่แหละ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองเกษตร มันเร็วตั้งตัวแทบไม่ทันนะเพราะว่าไม่รู้เลยกันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเหตุการณ์โควิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น บางต้นไม้บางอย่าง เราก็ไม่ได้เตรียมปลูกไว้เพื่อที่จะใช้อนาคต อย่างสมมติต้น ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สักเนี้ย ถ้าเกิดเรารู้เราก็ปลูกเอาไว้ตอนที่ว่า เอ่อตอนเราเป็นหนุ่มๆรุ่นๆน่ะ
สนุกกับงานเกษตรแต่ไม่ได้หนีไมค์ไปไหนนะคะ ยังมีงานเพลงลูกทุ่งที่บันทึกเสียงมาตลอด เช่นเพลงพบรักที่กักตัวสำลักความสวยและเพลงหนุ่มเลี้ยงเป็ด ก็เป็นการล้อกับเพลงดังหนุ่มราชภัฏของตัวเองค่ะ ก็มีงานเพลงเฉพาะกิจเล่าเรื่องของชุมชนด้วยนะ อย่างเพลงชุมชนปลอดขยะหนองสองห้อง ใช้เสียงร้องมาทำเป็นสื่อรณรงค์ให้บ้านเกิดนะคะ จะบอกว่างานเยอะอยู่นะคะ งานสวนงานเพลงมีหมด ตอนนี้ก็เรียกว่าปรับตัวอะไรเป็นต้นทุนก็ต่อยอดกันไปก่อนค่ะ